สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน
อ่าตอนนี้เราอยู่กันในช่อง Athens Ava พาเพลินนะ เดี๋ยววันนี้เราอยู่ที่เดอะคริสตัล เอส บี ราชพฤกษ์วันนี้มีงานเนาะ
ผีเสื้อด้วยนะ
โอ้มีผีเสื้อด้วย วันนี้มีงานนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่างานเนี่ยเขามีอะไรให้เราดูบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะได้ทำกิจกรรมอะไรในงานบ้างถูกไหม โอเค ไปกันเลย โอ้ในงานมีเยอะแยะเลยอะมีของเยอะแยะมากมายเลย
แต่ว่ามีหมาเยอะกว่าคนนะ
มีหมาเยอะกว่าคน ใช่ไหมโอ้โหไปดูไปดูไปดูมีอะไรบ้างโอ้โหนี่หมาเขาเอามาขายเลยนะเนี่ยเขาเอามาขายเพียบเลยอ่ะหมาเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีอุปกรณ์เสื้อผ้าหมาด้วย นี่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 เรามาดูงูมาทุกคนเห็นงูไหมนี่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 โอ้โห นี่นี่นี่ดูงูดูงู เห็นงูไหมโอ้โหสำหรับใครที่ชอบงูนะ น่ากลัวไหมครับ
ไม่น่ากลัวนะตอนเป็นเด็ก
อ๋อ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปต่อ ไปไปดูตรงนู้นต่อ โอ้โหหมาน่ารักจังเลย
วิ่งหมากัดกัน
หมากัดกัน นี่อันตรงนี้ก็เป็นโซนขายสุนัขหมาโอเคอุ้ยดู ดูตัวนี้สิ น่ารักไหม น่ารักมากดูสิ โอ้โห สนใจไหมครับ <laughs> น่ารักไหมครับ
ไปรีวิวกันต่อ
เออ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปต่อ ไม่อยากเลี้ยงหมาเหรอ
ว่าดู
ไป อุ้ย อุ้ย ดูข้างใน โอ้โห มีโซนตกปลาด้วย นี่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 โซนแพะ เห็นแพะไหมครับ
มีปลาคาร์ฟด้วย
โอ้มีปลาคาร์ฟดูแพะเต็มเลย
และเต็มเลยเมื่อกี้ยังเห็นปลาคาร์ฟด้วยนะครับ
โอ้โห โอ้ นับไม่ถ้วนเลย ตอนนี้แพะเยอะมาก ดูดิ แล้วแพะดูดูดูเขาให้อาหารแพะกันเต็มไปหมดเลยดูน่ารักมาก แพะดูตัวนี้ น่ารักจังเลย อุ้ยอุ้ยเอาเอาไปใกล้ๆอ่ะ เออ รอกินอาหารไง เดี๋ยวเราจะต้องไปซื้ออาหารแล้วก็เดี๋ยวเอามาป้อนนมแพะกัน
และมีปลาคาร์ฟด้วยครับเพื่อน
อ่าไหนไหนไหนอ่ะไหนพาไปดูปลาคาร์ฟหน่อยครับโอ้ยตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ตัก
ปลา
ตักปลาเนาะ
เมื่อกี้เห็นปลาคาร์ฟด้วยนะ ครับอยู่ตรงนี้
อุ้ยตัวนี้อะไรอ่ะอุ้ย อุ้ยตัวนี้อะไรอ่ะดูสิ โอ้ โหเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูดูถ่ายถ่ายข้างหน้า ดูดิมีตั้งสามตัวแน่
สามตัว
โอ้โหเขาเรียกฮิปโปแคระดู เดี๋ยวเราเอามาป้อน ป้อนฮิปโปแคระ ไหนตรงนี้ตรงนี้อะไรเนี่ยเต่า อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นเต่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็น
น้องแมวเหมียวนะคะ อ่ะ
โซนนี้โซนนี้ก็จะเป็นปลาคาร์ฟนี่มีให้ป้อนนมปลาคาร์ฟด้วยนะ
นะ ปเซีย
สามขวดห้าสิบบาทดูปลาคาร์ฟเต็มเลย
ตายด้วย
โอ้โหมีละลานตามากเลยมีกระต่าย
นี่เลยนะเลือกกัน แต่สองสองตัวที่อยู่ในกรงข้างล่างดูนะน้องเป็นได้ค่ะ
อุ้ยดู
ด้วยแล้วก็
เป็นเจ้าของนะคะนะคะ
อุ้ย อุ้ยดู
น่ารักน่ารักอ่ะยังไม่พอ Friendly Japanese เนี่ยมีฟาร์มนะ
ดูกระต่ายน่ารักมากเลย ดูเต็มเลยนี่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 
มีฟาร์มของเขาแล้วเรียบร้อยนะคะนอกเหนือตัว
โอ้โหดูขึ้นมา
เราจะต้อง
มี
อุปกรณ์ของเราในการเลี้ยงสัตว์
กระต่ายใส่ ใส่ สร้อยที่คอด้วยนะ
ก็จะมีนี่เลยค่ะ
เห็นไหม กระต่ายน่ารักมากเลยใส่สร้อยตรงนู้นตัวอะไรอ่ะ
ด้วย Friendly Pet Shop นะ Friendly Pet Shop นะคะก็รวบรวมข้าวของเครื่องใช้
เคยเห็นไก่ไหม เคยเห็นไก่ไหมโอ้โหตรงนี้ก็จะขายของ
อุปกรณ์การดูแลสัตว์เลี้ยงของคุณ มากมาย แล้วก็มี
โอ้โห ดูไก่กระตากกระตากดูกินข้าวเปลือกตรงนี้
คาเฟ่น้องแมวเหมียวกับน้องแมว
นี่เราอยู่ใกล้ไม่ได้นะ
มีสายจูง
จิก ไก่จิกใช่ไหม
อาบ
โอ้ดูดิไก่
นะ
โอ้
ชอบเล่นไหมครับใช่ไหมครับ
น้ำยากำจัดเห็บหมัด
โหกระไก่ดูดิขนฟูมากเลยขนฟูกว่ากระต่ายนะไก่อะไรเนี่ย ไปเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราเนี่ย
ไก่มี มีขนขนสีดำแล้วก็ขนสีขาว
อ๋อมีขนสีดำและขนสีขาวเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารเต่า อ่ะ
โอ้นะคะ
อ่าแล้วให้ให้
ตามเล
อ่าให้อาหารอะไรอีก
ย เราจะให้อาหารปลาครับกับ แพะ
แพะเต่าอ่ะโอเคไป อุ้ยตรงนี้ อุ้ยดูดูดูตรงนี้มีหนู นี่ เห็นหนูไหมดูดิดูดิตัวนี้ดูตัวนี้หนูตัวนี้ไม่มีขนเนี่ย ดูดิหนูตัวนี้ไม่มีขนเนี่ย
ตัวนี้
โอ้ดูดิหูหนูไม่มีขนนะดูดิน่ารัก
ตัวเล็ก ตัวเล็ก แต่ว่าเราจะไปให้อาหาร
ดูตรงนู้นดิ โอ้โอเค งั้นเดี๋ยวเราซื้ออาหารก่อน อ่ะไปป้อนนมแพะก่อนครับ ไป
ขวดค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปป้อนนมแพะกันก่อน
แบบนี้เลยอ่ะ
โอ้ย ใส่โซ่คอด้วย นมแพะโอ้โหดูดิ
ตัวเล็กดีกว่าตัวเล็กตัวเล็กเอาตัวเล็ก
ดูดิ ดูดิ
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวตัวนี้
เอ๊ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ก็ได้ใส่หน้าเลยนะ
โอ้โหกินใหญ่เลยอ่ะ
จะให้ตัวเล็ก
โอ้ยตัวเล็กไม่ได้กินเลย ตัวเล็กไม่ได้กินเลยอ่ะดูดิหมดแล้วดูดูดู
หมดเลย
โอ้ คอจะยาวขนาดนี้ไวมากเลยอ่ะ
ไปเลี้ยงกระต่ายกันเถอะ
อ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปป้อนไปป้อนฮิปโปไหม อ่ะเรียกนี่นี่ไงตัวนี้ไงครับอ๋อ โอ้
หนูยังไม่ตื่น
สวัสดีอาจจะแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งฉันนะฉันแบ่งกันเนี่ยหนูดิดูดิ
จะเอาตัวสีน้ำตาล
อ่ะสีน้ำตาลโอเคอ่ะป้อนโอ้โหดู
เดิน
หนูหิวใหญ่เลยถ้าเรามาแต่เช้าเช้านะทุกคน
เดิน เดิน นี้ค่ะตรงนั้นอ่ะ
หนูเราก็จะได้ป้อนได้เยอะแยะเลยหนูกำลังหิวอยู่พอดีถ้ามาสายๆนะก็อาจจะอิ่มได้ใช่ไหม ถ้าเรามาแต่เช้าหนูก็ยังกินอยู่แต่ถ้ามาสายๆเนี่ยหนูอิ่มแล้วนะใช่ไหมอุ้ยดูมันแย่งกันใหญ่เลยตอนนั้นแย่งตอนนั้นแย่งกันใหญ่เลยดูดิ แย่งจากปากกันเลยอ่ะ
นี่เลยอ่ะ งั้นใส่ใหม่คนกำลังแข่งกินใส่ใหม่
โอ้เหมือนสายไหมเลยโอเคอ่ะเดี๋ยวเราแบ่งเอาไปแปะป้อนฮิปโปแคะไหม เราไปป้อนฮิปโปแคะไหม
อ่าว่า
อ่ะ อ่ะ
พี่กี้ของเขาเป็นวงดีใช่ไหม
โอเค ใช่อ่ะไปเดี๋ยวเราไปป้อนฮิปโปแคะกันฝั่งนู้นเลยไป
นี่
โอ้ยนอนอย่างเดียวเลย ฮิปโปแคะนอนอย่างเดียวเลย
พวกแพะ
กินกันไหมเนี่ยนี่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 อันแล้วโอ้โห ดูดิอีกตัวนึงก็อยากกินเหมือนกันอ่ะ อันนึงอันโอ้โหแย่งใหญ่เลยเนี่ยต้องเอาไปใส่ปากนะ
อ้าวกินไง
อันนี้นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ลูก มันไม่ อ่ะเร็วๆอ่ะโอ้ นั่น เหมือนหนูเนี่ยปากเหมือนหนูเนี่ย อ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ทำไมอยู่ไกลจังเลยเอามากินเร็ว
มา
อู้อู้อู้
กินเรื่องเหมือนในนี่เลยฮิปโป
กินเร็วเหมือนกันเลยใช่ฮิปโปอ่านเหลืออีกหนึ่งชิ้น
ฮิปโปกัดนิ้วชี้แทงร้องจาก
ใช่อย่าเอามือไปใส่ปากมันอ่ะนู่นนู่นนู่นมาแล้วนู่นน่ะ มาป้อนเร็วเร็วเร็ว โอ้คอยาวมากเลยยืดยาวบึดเลยอ่ะ อ่ะหมดแล้วเดี๋ยวเราไปป้อนเต่า ดูอาหารเต่าจะเป็นสีแดงๆอย่างนี้เขาเรียกว่าไรน่าจะเป็นไรใช่ไหม เออ นี่นี่นี่จะเป็นสีแดงๆแล้วเราจะต้องใช้ไม้เนี่ยในการเอาใส่ปากเต่า เราอย่าเอามือไปใส่ปากเต่านะ ถ้าเอามือใส่ปากเต่าปุ๊บ
มีประโยชน์ด้วยนะคะเพราะว่าเขาสะอาด
เต่ากัดร้องจ้า นั่งลงครับ
และโปรตีนเนี่ยเป็นตัวย
ไหน่แม่ป้อนให้ดูหน่อยดิ
อยไม่ว่าจะเป็นนะ
อ่ะเดี๋ยวแม่ป้อนเต่าให้ดูอ่ะ
ปลอดสารเคมี
อ่า
วันนี้มีคาโบนาร่านะคะน้ำยา
อู้
โปรตีน คาโบนาร่านะคะปกติ
เมนูป้อนมั่ง
อ่ะอ่ะขาดีๆนู่นๆตัวใหญ่นู่นอ่ะใส่ดีๆนั่น
ประมาณห้าสิบกรัม ขนาดห้าสิบกรัมราคาอยู่ที่
เออ
เฮ้ยมัน
เอ้ย
ตอนนี้ซื้อสองซอง
แย่งกันนะ
แย่งกันเหรอ
เหลือสองบาทขนาดห้าสิบกรัมสองซองหนึ่งร้อย
แย่งกันนะ
อันนี้
บาทนะคะหรือว่าจะเป็นขนาดใหญ่
ลูกออกไม่ได้อ่ะ
สองร้อยกรัมนะคะตอนนี้โปรโมชั่นเหลือสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะวันนี้
โอ้ดูดิดูดิ
โอเค
วันสุดท้ายแล้วนะแล้วก็มีออเฟ
ดูดิ
เอเทนดูดิมากินกันใหญ่เลยเนี่ยมากันเต็ม
อร์ มาก แน่นนะคะ
โอ้ยมันลุม
เลยเนี่ย
ประกอบอาหารนะคะ
กินพี่เอเทนคนเดียวเลยอะดูดิ
พูดแล้วฉันตรงตัว
นั่น มัน
อ่ะ
มากนะอ่ะแต่ก็จะ
ต้องที่
อ่ะ
บอกแบบ นะคะอุดหนุนกันได้นะคะที่โรบิวอยู่กับ
อ่
ทำเนี่ย
ของเราตรงนี้นะคะ
อ่ะอ่ะโอเค
นี้
โอ้
นะ
โอ้อ่ะ
แซลมอน
ตอนมันลูกเต็มเต็มเลย
มันหมดแล้วมันก็ไม่กินไงครับ
เมื่อกี้เขาแย่งกัน
ใช่อ่ะนี่อ่ะโอ้โหนี่นี่ดูวิธีการป้อนดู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 
นะคะ ค่ะ
มีกันเต็ม
โอ้โอ้โอ้กัดกันเลยงับใจเลยดูดิ
งับใหญ่เลย
มี
ลูกเล่นกับแม่อยู่
ลูกแล้วก็โอ้โห
ลูกเล่นแม่
โอ้โหเอเทนดูดิมันลุมกินเต็มเลยไงครับ
ที่
ดูดิ
ฉันป้อนมั่งฉันป้อนมั่ง
อ่ะ
ที่วัฟเฟิล
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเอเทนป้อนมั่งเอเทนป้อนสิ
นะนะ
อันนี้ก็สองร้อย
ยำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อู้
ยำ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 อร่อยจังเลย
อร่อย อร่อยไหม อร่อยไหม
โอ้อร่อยจังเลย อ่ะดูดิ
อร่อยจังเลย
อร่อยใช่ไหมอ้าวนี่โอ้ดูเต่าอร่อยมากเลยอ่ะ
ชอบกินอะไรสีแดงๆ
อ้าวตรงนี้ไม่เคยกินกันเลยเหรอ
แล้วก็มีสายไหม
นี่เวลาเราป้อนนะเราต้องระวังไฟด้วยนะไฟจะร้อนมากเลยนะ
ไม้ละสามสิบบาท
ไฟนี่ถ้าจะบอกโดนแล้วปุ๊บเอ้าเอาใส่ปากไม่กินอีกสงสัยอิ่ม
นะคะมาอุดหนุนกันได้แล้วก็มีลูกโป่งด้วย
อ่า
เอเทนดูตัวนี้มันมุดไปไหนเนี่ย
โบยตัวนั้นมุดไปไหนน่ะ
มุดไปไหนเนี่ย
นะแล้วก็มา
ใส่ใจอิ่ม
สงสัยอิ่มแล้วอยากนอนแล้วเต่าใช่ไหม
ใช่เขาอิ่มแล้วครับ
ทานเครื่องดื่ม
เขาอยาก
คนละครึ่งคนละครึ่ง
อยากนอนอ่ะ
นี่ก็
อ่ะเอเทนเอเทนบ้างครับ
โอ้
ตอนนี้เต่าทั้งบ่อไปรุมอยู่ที่เฮียเอเทนหมดเลย
ดูดิ
โอ้นั่น
นะ
ดูดิโอ้โห
โอ้
โอ้เต่าเขาอร่อยกันหมดเลย
อร่อยมาก
อร่อยกันหมดเลยอยากเต่า
แม่ครัวทุกคน หรือว่าอยาก
เต่าอร่อยกันหมดเลย
คุณแม่ครัว
โอ้
เนี่ยอร่อยหมด
นี้เรียนเชิญได้เลยวันนี้วันสุดท้าย
อื
อร่อย
มอร่อย อร่อยโอ้ดูดูดู
โอ้แย่งกันใหญ่เลยแย่
แฟนคลับของน้อง
อุ้ยดูดิ
เอ
ดูดิแค่ไม้ก็มากัดไม้เราเลยอ่ะ
เทน และที่เป็น นะคะตอนนี้นะคะ
เราอย่าเอามือใส่ปากเต่านะ ถ้าเอามือใส่ปากเต่าปุ๊บเนี่ยนะ
น้องน้องสุนัขเอ่อ
เต่ากัดมือเราเนี่ย ต้องฟังเสียงฟ้าร้องเท่านั้น เต่าถึงจะปล่อยมือเรา เราไม่ควรเอามือเข้าปากเต่า รู้ไหมครับ
ที่มาเรียบร้อยเดี๋ยว
โอเค ไป ตอนนี้เราให้
ไม่หยุดพุดเจีย
อาหาร หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารกระต่ายกันบ้าง ตรงฝั่งนู้น โอเคไหม
บวก
โอเค ไป
แล้วก็เลี้ยงกระต่าย
เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยง กระต่ายกับไก่ตรงนู้น ไป เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารก่อน ไป สามอย่างห้าสิบบาท ตอนนี้เราได้อาหารมาแล้วเป็นอาหารไก่
ที่ไก่ ไก่มันคันอ่ะ
เป็นอาหารไก่ มีแครอทด้วย
ที่ไก่ไก่คัน
แล้วก็เป็นแครอท เราจะให้กระต่าย อ่ะ อ่ะ ไอเทนครับ ให้อาหารไก่ก่อนครับ อ่ะ ถือครับ
ไก่
อ่ะ
ใจไหม
อ่ะ สนใจไหมอ่ะ ดูดิ จิกกันใหญ่เลย จิกกันใหญ่เลย แย่งกันใหญ่เลย แย่งกันกินใหญ่เลย เอาแบ่ง แบ่งกันค่ะ แบ่งกันค่ะ ดูดิ อุ้ย ไก่ตัวนั้นเป็นหัวสีชมพูด้วยอ่ะ ทำไมไก่ตัวนั้นเป็นสีชมพูด้วยอ่ะ
กินเหมือนนกเลยอ่ะ
โอ้โห ปากเหมือนนกเลยนี่ จิกมือเราได้นะ อืม จึ๊ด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 นี่ดูดิจิกใหญ่เลยอะ
เขาทะเลาะกันนี่
ทะเลาะกันด้วยเธออย่ามากิน แบ่งฉันกินหน่อยสิ กินอยู่คนเดียวนั่นแหละ คนให้ก็ไม่ยอมยื่นลงมาให้ฉันเลย
ไอ้สีดำไม่ได้กินเลย
ไก่ก็บ่น ไก่สีดำอิ่มแล้วแม่ว่านะ ตัวโตขนาดนี้ อุ้ย เอาลงมาใกล้ๆปากฉันหน่อยได้ไหม ฉันเนี่ยจิกไม่ถึงเลยคอยาวมากเลย
นี่หลังฝั่งนี้นี่ไม่ได้กินเลยอ่ะ
ไก่ไก่ไก่นี่อันนี้มึงมึงมึง
คอยาวมากเลย มาเลย มาเลย
นั่นหัวใหญ่กว่าคนอีกอ่ะ
ดู
เนี่ยหัวใหญ่กว่าคนอีกอ่ะ
ไหนหัวใหญ่กว่าคน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จริงเหรอ หัวใหญ่กว่าตัวอื่นครับ ไม่ใช่ใหญ่กว่าคนหรอก ดูสิ โอ้โห กินหมดยัง กินหมดยัง เกือบหมดแล้ว อ่า อ่า เอายื่นไปใกล้ๆเขาลูก เอายื่นไปใกล้ๆเขาลูก
ไม่ได้ กินไม่ได้ไม่มีใครหมดแล้วอ่ะ
เด็กก็ก็ ก้มลงไปตรงกลางแหมแล้วเขาก็
เขาก็กิน ไม่มีแครอทเขาก็กินลูก เอาก้มไปใกล้ๆเขาสิ อืม
แหมเขาก็มากิน เดี๋ยวป๊าป๊าเอาเก้าอี้ให้นั่งเก้าอี้ใช่ไหม
อืม ดีเลย ไป เดี๋ยวเราไปเลี้ยงกระต่ายดีกว่ากระต่ายเต็มเลย ไป เดี๋ยวเราไปเลี้ยงกระต่ายกัน อ่า ไป เฮียเทนถือ ตัวอะไร
กระต่ายมันออกมา
<laughs> วิ่งออกมาเลยดูกระต่ายวิ่งออกมาเลย นี่ ออกมาเที่ยวข้างนอกเลย อ่ะนั่งลง นั่งลงนั่นดูดิดูดิตัวนี้มาแล้วเนี่ยดูตัวดื้อนี่
อุ้ยตัวนี้ตาแดงมากเลย
ตัวดื้อมาเลยตัวดื้อมาเลย ตอนนี้เรามาถึงข้อกระต่ายแล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยงกระต่ายกันแล้วนะอ่ะให้ตัวไหนก็ได้ลูก ตัวที่ไม่มากินแปลว่าเขาอิ่มแล้วเขาจะนอนโอเคนะครับนี่ตัวนี้ยังหิวอยู่เห็นไหมดูสิอ่ะ
แม่พูดดิแม่พูดกระต่าย
เออกระต่ายอันนี้ตัวนี้มาแล้วอ่ะแบ่งฉันหน่อยสิฉันก็อยากกินเหมือนกันนะเอเจน แบ่งฉันบ้างได้ไหม เธอเธอเธอตัวนู้นตัวนู้นไปปลุกละไปปลุกแล้วเธอตัวขาวไปเราไปกินอาหารกันเถอะโอ้
ตัวเนี้ย
ยไม่เอาอ่ะเราจะนอน
อิ่มแล้ว
เราจะนอนนะ
นี่เหมือนกระปุยอ่ะ
อันนี้อ่ะแล้วให้ตัวนี้ เราจะนอน
ก่อนรู้เขาจะเอา
ยิ่งสีแดง
อืม โอ้ยอร่อยจังเลยไม่มีใครแย่งเนี่ยเดี๋ยวฉันอิ่มแล้วฉันก็จะไปนอนแล้วคือคนให้อาหารกระต่ายเยอะมากพอกระต่ายอิ่มแล้วเขาก็จะไม่มากินแล้ว คือเขาก็จะไปนอนทีเนี้ย ตัวไหนที่ยังไม่ได้กินเห็นไหมตัวเนี้ย ก็จะมากินไงเขาไม่โดนแย่งเลยนะ
ตัวเล็กนอนแล้วว่าสีขาวดำอ่ะ
โอ้ดูไหนฉันโอ้ยดูที่ถ่ายรูปฉันใหญ่เลยฉันน่ะ เป็นจุดเด่นของงานเลยนะจะบอกให้เรามากันเยอะมาก
เขาหิวอ่ะ กินเหมือนในเดนเลยอ่ะกระต่ายอ่ะ
กระต่ายชอบกินอะไรครับ
แครอท
โอ้ชอบกินแครอท
ลูกบอลก็ต้องกินแครอทเยอะๆ
เอออ่ะดูนู่นนู่นนู่นตัวนู้นโอ้โหสวัสดีจ้า
นี่สองตัวมานี่หน่อย สองตัว
เอ็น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 นี่ตัวนู้นจะกระโดดออกมาอีกแล้ว
ตัวสีขาวตัวสีขาวดูตัวนู้นนี่
เฮ้ยจะกระโดดออกมาอีกแล้ว
โอ้โหหูยาวมากเลยอ่ะตัวนั้นน่ะ
จะกระโดดอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วแล้วจะกระโดดใส่เอเทนแน่ๆ
สามตัว
เอ็นเอ็นดูตัวนี้นี่
สองตัวสองตัว
เอ็นเอ็นดูตัวนี้นี่วิ่งมาหาปลาเนี่ย้
โอ ดูตัวนี้ดูตัวนี้สิ
จะเข้ากล้องปลาเนี่ย
เอออ่ะเธอกินสิ
โอ้ยตัวนี้จะเข้ากล้องปลาเนี่ย
อร่อยจังเลยดูดูดูตัวนี้ตัวขาว
เดี๋ยวอร่อยเลย
โอ้ยอร่อยเลยตัวขาว
อร่อย
อื
ตัวน้ำตาลอร่อยมากอ่ะ
ม น้ำตาลอร่อยมากเลยใช่ไหมอือหืออ่าหมดหรือยังครับ
ใกล้หมดแล้วครับ
โอเค
เดี๋ยวยังให้ตัวนี้เลย
อ่าไหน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 อ่ะแบ่งแบ่ง โอ้โหนู่นตัวนู้นตัวนู้นยืนโอ้โหดูตัวนู้นนี่ ตัวนั้นยื่นแบบว่า
นั่นน่ะตัวนั่นน่ะเมื่อกี้
ทักทายมากเลยอ่ะ โอ้โหใช่ตัวนี้โอ้โหเนี่ยตัวนี้ตัวนี้
น่ะ
ตัวนี้ก็อยากจะมาดูบ้าง
กินได้หนึ่งอันพอพอนะ
อืม
แบ่งกันแบ่งกัน
แบ่งกันแบ่งกัน
แบ่งกัน
อ่าหมดหรือยัง
เออ
หมดหรือยัง
โอ้เมื่อกี้เขาแย่งโอ้
โอ้โอ้วิ่งวิ่งไล่กันเลย ตอนนี้นะเราก็ให้อาหารกระต่ายนี่ผู้น่ารักเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนี่ตอนนี้เกลี้ยงแล้วเดี๋ยวจะให้เฮียเอเทนเอาตะกร้าไปคืน พอเอาตะกร้าไปคืนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอื่นๆกันในงานเนาะตอนนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย